สวัสดีครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพืชนะครับประกอบไปด้วยน้ำนะครับ ดังนั้นเวลาเราจัดสวนต้นไม้สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าของโครงการร้านอาหารร้านกาแฟโรงแรมที่มีพื้นที่บ้าน หรือพื้นที่อาศัยกว้างนะครับ ที่จะต้องนะครับวางระบบสปริงเกอร์นะครับ และความสำคัญในการวางระบบสปริงเกอร์นั้นนะครับ ท่านจะต้องรู้ปริมาณในการใช้น้ำของท่านทั้งหมด เพื่อที่ท่านจะต้องทำสต็อกน้ำนะครับ และในการวางระบบสปริงเกอร์นะครับ ท่านจะต้องเข้าใจและเรียนรู้หลักการของมันว่านะครับ ทั้งหมดในพื้นที่ของเราจะต้องใช้หัวทั้งหมดกี่หัวนะครับ แต่ละหัวใช้น้ำกี่ลิตรนะครับ และ น้ำที่เราจะต้องมีพร้อมที่มีในสต็อกของเรานะครับ ที่จะต้องใช้รดน้ำนะครับ ให้กับพื้นที่ของเรานั้นรวมทั้งหมดแล้วนะครับ กี่ลิตรนะครับ และถ้าหากท่านโชคดี ท่านมีสต็อกน้ำฟรีจากธรรมชาติ เช่น บ้านท่านติดกับลำเหมือง หรือมีคลอง มีหนอง มีบึง มีสระน้ำใกล้บ้านท่าน ท่านก็จะสบายนะครับ และนะครับผมมีเคล็ดลับที่จะมาบอกท่านนะครับสำหรับในการที่ผมกำลังจะทำคอร์สของผมนะครับ ว่าการวางระบบสปริงเกอร์ที่ถูกต้องนั้นนะครับ เราควรจะคำนวณและวางยังไงนะครับผม และเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ